มีคำถามที่น่าสนใจครับทำไมคนจีนชอบนวดไทยครับ นักท่องเที่ยวมาทีไรก็ต้องมาหาร้านนวด เดี๋ยวมาหาคำตอบตัวนี้กันครับ สวัสดีครับ ผมบันจากรายการ China How To ครับ วันนี้ได้รับเกียรติพิเศษครับ จากผู้บริหารจากเจ้าของของสปาดิวาน่านะครับครับ เดี๋ยวอยากให้ทั้งสองท่านครับ แนะนำตัวสั้นๆก่อนนะครับ เชิญจากพี่ตรงกันเลยครับ
สวัสดีครับ ตรงธเนศจิราสุเอกดิลกนะครับ ครับผมก็เป็น co-founder นะครับของ Divana Spa ครับผมร่วมกันกับทางตีครับ
อีกท่านครับพี่ติครับ
สวัสดีครับตีพัฒนพงษ์รานุรักษ์นะครับครับ
ก็ต้องเกริ่นอย่างนี้ครับว่าทำไมเราหยิบดิวาน่ามาวันนี้ เพราะว่าเท่าที่ผมไปสำรวจมาครับดิวาน่านี่เป็นสปาหนึ่งในดวงใจนะครับระดับพรีเมียมของคนจีนและนักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนเลยนะครับทีนี้ขอเข้าคำถามคำแรกนะครับพี่ตรงครับทำไมคนจีนชอบนวดครับ
คนจีนขี้เมื่อย
อื
ก็เหมือนเราอ่ะจริงๆแล้วผมว่าคนจีนก็เหมือนคนไทยเหมือนคนเอเชีย
ม อืม
หลายๆประเทศนะผมว่าจริงๆแล้วความเมื่อยมันเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่วัฒนธรรมของคนจีน หรือคนไทยมันมีความใกล้กัน เวลาเราอยู่บ้านใช่ไหมฮะส่วนใหญ่เนี่ยพอเราเมื่อย ผู้ใหญ่เมื่อย คุณปู่คุณย่าอากงอาม่าเมื่อยหลานๆก็จะต้องไปช่วยนวดให้เขา
อืมงั้นผมถามเพิ่มแล้วทำไมต้องเป็นของประเทศไทยอ่ะเออ
ประเทศไทยเนี่ยคือมันนวดแล้วมันโดน
อืม
มันโดนเพนมันจี๊ดอะ
โดนยังไงครับพี่
นึกว่าอ่าเพราะว่าเรานวดเนี่ยการนวดไทยเทคนิคการนวดไทยเนี่ยเรานวดจับเส้น
อืม
นวดเพื่อคลายเส้น
โอเคแล้วพอ get ละว่าอืมเขาขี้เมื่อย <laughs> ดูใช้คำว่าขี้เมื่อยคนเอเชียขี้เมื่อยอ่ะผมว่าเป็น
อ่า ขี้เมื่อย
insight ที่ดีคนเอเชียขี้เมื่อยทีนี้งั้นผมถามเพิ่มคือเรารู้อยู่แล้วประเทศจีนอ่ะเก่งหนึ่งเรื่องผลิตเก่งและก๊อปปี้ก็เก่งด้วยครับอ่า <laughs> ทีนี้ผมบอกก๊อปปี้เก่งอ่ะผมก็พยายามไปถอดดูนะแล้วแต่ทำไมคนจีนก็พยายามอยากจะมาทำร้านนวดอยากทำธุรกิจสปาเองแล้วทำไมเขายังทำเราไม่รุ่งเท่าเราหรือเขาทำสำหรับผมผมมองว่ายังไม่ว้าวเท่ากับที่เราทำครับต้องให้พี่ตีช่วยตอบคำถามนี้หน่อยครับ
ผมว่ามันเป็นเรื่องของของสัมผัสครับ คนไทยมีสัมผัสที่ที่นุ่มนวลนะครับ แล้วคนไทยเองเนี่ยก็เป็น healer นะครับ healer คือคือเป็นผู้รักษา แล้วก็เวลาที่เราทำเนี่ยเราก็คงไม่ได้ทำแค่แค่นวด แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยแล้วเขาเรียกว่าถ้าใช้ภาษาอังกฤษเขาเรียก sensory design
อืม
เวลาที่เราออกแบบนะฮะคนไทยเนี่ยสามารถออกแบบ ประสบการณ์ได้เก่งมาก
มันไม่ใช่คำว่าบริการแล้วนะคือแต่เดิมนะผมผมไปท่องไว้ในหัวไงบอกว่า เราบริการดีเพราะว่าเรามี service mind ที่ดีแต่คราวนี้พี่ติ๋งเราบอกว่าไม่ใช่ละมันคือการออกแบบประสบการณ์
ใช่ครับ
ขยายความให้อีกนิดนึงเลยครับการออกแบบประสบการณ์นี่คือยังไงครับ
คือ คือเวลาที่คนเข้ามาเนี่ยครับอย่างเข้ามาดีวาน่าในแต่ละที่เนี่ยครับจะให้ความแตกต่างกัน สมมุติว่าเราไปที่อื่นเนี่ยร้านนวดก็คือร้านนวด แต่ถ้ามาที่ดีวาน่าเนี่ยแต่ละที่เนี่ยอย่างอย่างที่เนี่ยบ้านซอยสมคิดก็เป็น พื้นที่วังเดิมของสมเด็จนริศนริศรานุวัติวงศ์นะครับ
ครับ
ก็พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเราถูกย้อนยุคกลับไปเมื่อประมาณร้อยกว่าปีที่แล้ว
อืม
อย่างเงี้ยฮะเวลาเขากลับไปเนี่ยภาพจำต่างๆเนี่ยมันก็แตกต่าง
อืม
นะครับประสบการณ์ที่ได้รับพลังงาน
อืม
เวลาที่เราทำเรื่องการนวดเนี่ยมันไม่ใช่แค่การการนวดลงไปแต่สำคัญเนี่ยมันคือการจินตนาการ
ถึงได้บอกว่า
สัมผัสต่างๆ
เข้ากับตำรามากเพราะตำราเขาบอกเลยว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เรากำลังส่งมอบไปเรียกว่าคุณค่าเนี่ยเรากำลังให้ประสบการณ์อะไรบางอย่างกับลูกค้าดีวาน่าครับถ้าเราพูดถึงเลยทำไมมันถึงสามารถครองใจคนจีนให้เข้ามาหาเราได้เรื่อยๆครับผม
คือตั้งแต่แรกเลยเนี่ยคือสิ่งที่ดีวาน่าเริ่มต้นทำนะครับกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กร คือเราจะทำให้แขกทุกคนที่เข้ามาใช้บริการของเราครับ ได้มากกว่าความพึงพอใจ
อืม
แต่ทุกครั้งที่มาเนี่ยเขาต้องได้รับความประทับใจแปลว่าคือมันต้องมากกว่าสิ่งที่เขาคิดตลอดเวลา เพราะฉะนั้นในทุกครั้งที่เขามามันไม่ใช่แค่มาแล้วก็เพื่อนวดผ่อนคลายหายแล้วก็เสร็จแล้วก็กลับบ้านไป
อืม
แต่ทุกครั้งเขามาเนี่ยเขาจะต้องได้ในมิติทุกๆสัมผัสที่เราสร้างขึ้นมาเหมือนตีบอกว่ามันคือ sensory design นะมันรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมันอยู่ในงานบริการหนึ่งครั้งที่เขามาใช้แบบครบวงจรนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของการที่เราจะเอา therapist มาแล้วก็นวดให้เขาสบายแล้วก็จบ แต่มันตั้งแต่สัมผัสแรกคือ first impression เขาเข้ามาเขาต้องรู้สึกว่าเอ้ยมันได้ความรู้สึกคำว่าว้าว
อืม อืม
อ่ามันมันต้องมีว้าว
ไม่กลายเป็นว่าได้ว้าวได้ประสบการณ์ด้วย
ว้าวจากภาพที่เห็นก่อน โอ้โห
อืม
นี่คือไม่คิดเลยว่านี่คือร้านนวด แต่มันคือบ้านโบราณ ซึ่งมันราเขาเรียกมันรายล้อมไปด้วยธรรมชาติมันถูกสร้างสรรค์ออกมาสร้างจินตนาการออกมาเป็นเหมือนกับบ้านโบราณในวัง
อืม ครับ
ในยุคสมัยโบราณ
อืม
รอหกเอยรอเจ็ดเอยหรือว่ามันถ้าเราไปอีกที่หนึ่งจะรู้สึกเหมือนเราหลุดอยู่ไปในอวกาศ
อืมแสดงว่า
เพราะฉะนั้นอันนี้คือความรู้สึกแรกที่เขาจะได้รับ
อืม
หลังจากนั้นพอเขาเข้ามากลิ่นที่เขาสัมผัส
อืม
เนี่ยว่าเฮ้ยมันเป็นกลิ่นมันเป็นกลิ่นที่มันถูกสร้างสรรค์ออกมาเนี่ยเพื่อตรงกับคอนเซ็ปต์
อ๋องั้นเราเราเราต้องบอกว่านี่คือประสบการณ์ที่เราเขาเรียกว่าย้ำลงไปใน sensory ทั้งห้าเลยล่ะครับ
คือเราจะมีแค่พื้นฐานสัมผัสคือทั้งห้า
อืม
รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะตาหูจมูกปากเมื่อไหร่เนี่ยที่ห้าสัมผัสอ่ะมันเราสามารถได้รับมันอย่างเต็มที่อ่ะมันจะไป ติดเขาเรียกมันจะไปแตะที่สัมผัสที่หก
ตรึงตรึงตรึงใจต้องบอกตรึงใจนะโอเค
อ่ามันจะไป touch touch สัมผัสที่หกที่เราว่าเราเรียกว่า
ครับ
spirit หรือจิตวิญญาณ
อืม
แต่ดีวาน่าเนี่ยเราทำเจ็ดสัมผัส
อืม ว้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมฮะ
Seven senses.
นี่คือสิ่งพิเศษที่บอกว่าทำไมลูกค้าถึงเข้ามาที่ดีวาน่าแล้วเนี่ยเขาถึงรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ความพึงพอใจสัมผัสที่เจ็ดเนี่ยก็คือเราสร้างมันมาจากการที่เมื่อกี้ที่บอกอะอย่างแรกที่เขาเห็นอันที่สองกลิ่นที่เขาสัมผัสไอ้กลิ่นที่เขาได้ได้กลิ่นใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ครับ
ฟังเพลงที่เขาฟัง
อืม
ทรีทเมนต์ที่เขาได้ออกแบบมาและถูกดีไซน์มาเป็นอย่างดี รสชาติของชาหรือรสชาติของสิ่งที่เขาดื่มเขาทานเขาเขาเขาขนมที่เขาทานอาหารที่เขาทานผลไม้ที่เขาทาน
ครับ
ทั้งหมดมารวมกันเนี่ย มันทำให้เขาสงบและผ่อนคลาย สุดท้ายเนี่ยมันเกิดจินตนาการ
อย่างอย่างคุณบันเคยไปดูหนังไหมฮะ
เคยครับ
แล้วรู้สึกว่าแหมมันไม่ใช่อย่างที่เราคิด
อืม
เป็นเพราะอะไรฮะ เป็นเพราะว่าจินตนาการของเรากับจินตนาการของคนทำมันต่างกัน
อืม อืม
แล้วเรามักจะรักจินตนาการของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยดิวาน่าเนี่ยออกแบบ
ใช่
senses ทั้งหมด เพื่อให้คนเนี่ยไปออกแบบจินตนาการของตัวเอง
ว้าว
และจินตนาการนั้นเนี่ยมันจะฝังครับ แล้วมันจะจำ
โอ้
แล้วมันจะเกิด word of mouth โดยที่เราไม่ต้องทำการตลาดมาก
โอ้พี่ติครับวันนี้ผมขนลุกเลยเนี่ยบอกว่าจริงๆอันนี้อันนี้เจ๋งนะครับคือต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ออกแบบประสบการณ์นี่ขีดเส้นใต้ไว้ว่ามันคือการต้องบอกจะบอกว่าไงดีครับออกแบบจินตนาการของผู้ที่จะมาใช้บริการซึ่งถูกต้องสิ่งหนึ่งสำหรับธุรกิจบริการเราคือเราต้องรับมือกับความความคาดหวังแต่ซึ่งหลายๆครั้งอะผมผมต้องแชร์ว่าหลายๆคนเวลามาปรึกษากับผมเรื่องการตลาดเรื่องธุรกิจเนี่ยเขาติดปัญหาว่าจะรับมือกับความคาดหวังอย่างไรแต่เคสนี้ผมต้องบอกว่าวันนี้เรียนรู้ใหม่นะครับคือบอกว่าอย่าไปรับมือกับความคาดหวังครับสร้างความคาดหวังทิ้งไว้เลยแล้วใช้ประสบการณ์ทั้งหมดถูกไหมครับกับ
คาดหวัง
Seven Sense ทั้งหมดจับใส่มาให้เรียบร้อยนั่นแปลว่าครับผม
และสำคัญคือคือเวลาที่เขาจินตนาการเนี่ยครับ
ครับ
เราไม่ได้เป็นคนออกแบบละ
อืม
เราวางโครงให้ แต่แต่ละท่านเนี่ยเราแต่ละท่าน
อืม
tailor-made เป็น organic imagination ของตัวเองเพราะนั้นแต่ละคนเนี่ยเวลาพูดถึงดีวาน่าจะพูดไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ละคนจินตนาการภาพจำของแต่ละท่านไม่เหมือนกัน
อืม
บางคนมาอยู่ดีวาน่าเนี่ยมาใช้ทรีทเมนต์สามชั่วโมง
อืม
บางคนใช้หกชั่วโมง บางคนใช้หกชั่วโมงเจ็ดวัน
อืม
มามาจากอังกฤษบินมาเนี่ยอยู่กับเราเจ็ดวัน
โอเค
ครับเพราะว่าเราออกแบบจนกระทั่งเขาออกแบบจินตนาการของตัวเขาเอง
ว้าว
เพราะนั้นเนี่ยมันคือการ retreat จริงๆและสำคัญคือมัน retreat ในเมืองนะครับเราบางครั้งเนี่ยเวลามันน้อยนะครับ
ครับ
เราไม่จะเราเราเราอย่างช่วงนี้มีโควิด เราก็อาจจะแบบว่าเดินทางยากข้ามจังหวัดลำบากใช่ไหมฮะถ้าสปาเปิดได้เนี่ยก็ก็เชิญชวนฮะมาสร้างจินตนาการของแต่ละท่านที่ดีวาน่าได้
ผมอยากจะฝากเพิ่มเอาไว้คือหลายๆคนผมรู้ว่าท่านเปิดตำราไม่ว่าจะเป็นการตลาดการธุรกิจทุกคนจะบอกว่าทำสินค้าให้เป็นพรีเมียมเพื่อได้รับเงินให้มากสิอันนี้เรียนกันตามตรงนี้คือตามหลักธุรกิจเป๊ะเลย แต่ประสบการณ์ของพี่ตีกับพี่ตรงครับผมอยากให้ดูว่าเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะสร้างสินค้าพรีเมียมขึ้นมาตัวหนึ่งผมว่าอยากให้ลองย้อนกลับไปนะย้อนกลับไปคืออะไรครับลองดูตั้งแต่ต้นอีกสักสองสามรอบครับแล้วคุณจะ get อันหนึ่งว่าการสร้าง service ให้พรีเมียมเนี่ยมันมีหลักคิดยังไงบ้างนะครับงั้นสำหรับ อี พี นี้ครับขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณพี่ตีพี่ตรงครับแล้วก็ สำหรับทุกท่านครับถ้าชอบ อี พี นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องเราด้วยครับรายการ China How To ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ
ครับ